สวัสดีครับผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับ วันนี้เรามาที่วัดสระแก้วนะครับ ลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เรามาเอายาสมุนไพรนะครับ รักษาโรคมะเร็ง ลำไส้และกับมะเร็ง ไทรอยด์นะครับ ให้เจ้มัน นี่นะครับ บรรยากาศ รอบด้านของวัดนะครับ ตรงนั้นนะครับด้านหน้านะครับ เราไปรับบัตรคิวตรงด้านหน้านะครับ ตอนนี้นิดบัวแก้วซื้อของอยู่นะครับ นี่นะครับ ยาสมุนไพรนะครับ ถุงหนึ่งนะครับ แล้วเราไปรับยาที่สุพัฒน์คลินิกการแพทย์แผนไทยนะครับ วันนี้เรามารับยาแล้วนะครับที่ นครสวรรค์นะครับ แล้วมาดูด้านหน้านะครับ ตรงนี้อยู่ด้านหน้า นี่นะครับ สุพัฒน์คลินิกการแพทย์แผนไทย บรรยากาศด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นวัดสระแก้วนะครับ ลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะครับนู่นนิดบัวแก้วอยู่ฝั่งนู้นนะครับ <laughs> โอเคครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ